วิธีการสร้างแบบผ้าถุงตัวนี้นะคะ เป็นผ้าถุงป้ายเปิดตลอดค่ะนะคะ ป้ายเปิดแบนั่นเองนะคะ คือไม่มีการเย็บล็อกเลยค่ะ เป็นผืนเดียวกันเลยแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ยาวๆเลยค่ะ แพทเทิร์นที่ทำนี่ก็คือจะเท่ากับหนึ่งความยาวของผ้าถุงนั่นเองนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วแปดสิบค่ะ ที่ทำแพทเทิร์นไว้นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เราจะมีตำแหน่งของเกล็ดนะคะ โดยที่เราจะมีเส้นพับป้ายแบบนี้ค่ะ นี่เส้นแบบพับป้ายขวาทับซ้ายนะคะ เราก็จะต้องเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ สอนละเอียดทุกขั้นตอนนะคะเวลาเราวางแพทเทิร์นก็คือเราจะใช้แพทเทิร์นวางไปวัดความยาวผ้าถุงมาวางเส้นบนสุด แต่เวลาเรากลิ้งเรากลิ้งกลิ้งเส้นกับเอวเส้นนี้ แล้วก็จะมีขอบหลบให้แบบนี้ค่ะนะก็เป็นไซส์นี้เลยค่ะ เอวสามสิบสี่สะโพกสี่สิบเอ็ดการที่ทำผ้าถุงแบบนี้ทุกคนถามว่าไม่ต้องหาสะโพกเหรอไม่ต้องหานะคะ เพราะว่าผ้าถุงแบบนี้เป็นผ้าถุงที่ไม่มีตะเข็บข้างค่ะสะโพกกับเอวห่างกันอยู่ที่ประมาณเจ็ด เจ็ดนิ้วขึ้นไปอ่ะเราตะเข็บข้างใหญ่อยู่ที่สองนิ้ว